พบกับรายการตามไปดูกับเวิล์ด วายค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการตามไปดูกับเวิร์วายค่ะ
ตามไปดูกับเวอร์ไว วันนี้พี่พาน้องซินมาตรงนี้ค่ะน้องซินตอนนี้นี่เราอยู่ที่วัดลาดประดุก ตรงบริเวณเนี้ยเป็นบริเวณที่มีการเพาะพันธุ์สุนัข
อืม อ๋อน้องหมา
ใช่แล้วค่ะจะบอกว่าสุนัขเนี่ยเป็นสัตว์ที่คนนิยมเลี้ยงมากที่สุดเพราะสุนัขเป็นสัตว์ที่
ซื่อสัตย์
แสนรู้ใช่ซื่อสัตย์แสนรู้แล้วก็น่ารัก
สุดๆค่ะ
ใช่แล้วนอกจากนั้นยังนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยคือบางประเทศมีการนำสุนัขนะคะ ไปใช้ล่าสัตว์ค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้ไว้กันขโมยได้ดีเยี่ยมเลย
ถูกต้องค่ะ สภาพเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะขโมยขโจรชุกชุม
อืม
ถ้าเราเลี้ยงสุนัขมาเฝ้าบ้านสักตัวหนึ่งก็จะเป็นการดีต่อการ
อืมเป็นใช่เป็นเพื่อนเราด้วยค่ะ
เฝ้าบ้านของเราด้วย
ไว้คลายเหงา
ค่ะ แล้วน้องซินรู้ไหมว่า10อันดับสุนัขที่ เรานิยมเลี้ยงมากที่สุดคืออะไรบ้าง
ค่ะ มีนะคะพุดเดิ้ลค่ะ
ค่ะ
ชิสุค่ะ
ค่ะ
ชิวาว่าค่ะเฟรนช์บูลด็อกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปักค่ะ
ถูกต้อง
ปักกิ่งค่ะ
ค่ะ บีเกิลยอร์กเชียร์เทเรียแล้วก็
ค่ะ
อีก 2-3 ประเภท ซึ่งอ้อยก็จำไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันหลังจะหามาให้ดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างแต่รู้ว่ามันมี10ชนิดที่ เรานิยมเลี้ยงกัน เพราะว่าเขาเป็น สัตว์เลี้ยงที่ตัวเล็ก ๆ แล้วก็น่ารักเลี้ยงแล้วก็ให้ความสุขกับเราได้
ค่ะน้อยๆน่ารัก ถูกต้องค่ะ
ในนี้เราอยู่ที่ไหนนะน้องซีนวัดลาดประดุก
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ฟาร์มฟุกปอมค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ที่ฟาร์มแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นฟาร์มที่เพาะพันธุ์สุนัข
พันธุ์เล็ก
ใช่
เป็นน้องปอมปอมของเรานี่เอง
ใช่ค่ะ หลายเป็นพันธุ์ปอมแต่เป็นปอมแยกมาหลายประเภทนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นปอมแฟนซีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เยอะแยะมากมายเลย ถ้าคุณผู้ชมสนใจ ตามอ้อยกับน้องซินไปเลยค่ะ อย่าพลาดนะคะ วันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นความน่ารักของสุนัข
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูกัน
ว่าจะแสนรู้แค่ไหนเดี๋ยวตามจริงกับพี่อ้อยไปเลยค่ะ
ถูกต้อง ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ผู้ช่วยดูแลฟาร์มสุนัขฟุกปอมค่ะ พี่วิชัยอำนาจเจริญหรือขออนุญาตเรียกว่าพี่ชัยนะคะ
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่ชัยเปิดฟาร์มฟลุกปอมเนี่ยค่ะมากี่ปีแล้วคะ
ก็ฟลุกปอมก็แบบว่าดำเนินการมาก็ประมาณ20กว่าปีครับ
อันนี้เป็นฟาร์มของพี่ชัยเองเลยหรือเปล่าคะ
ก็ช่วยดูแลช่วยพี่พินดูแลในเรื่องแบบว่าสุขภาพ
อ๋อค่ะ
การจัดการแบบ
ค่ะ
ตั้งแต่ อนุบาลลูกหมา
ค่ะ
สุนัขก่อนผสมหลังผสมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คัดเลือกสายพันธุ์แบบนี่เป็นเกรดเลี้ยงเล่นนี่แบบว่าเป็นสุนัขสำหรับประกวด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็จะมีคัดเลือกแบบมีมาตรฐานสายพันธุ์ของพันธุ์นี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วจุดเริ่มต้นของกิจการคืออะไรคะ
นะฮะ ก็คือจากความรักที่แบบว่าปอมเป็นพันธุ์ที่แบบดูมีเสน่ห์อ้อนพอ
ใช
ค่ะ
ประมาณ
่
ค่ะ
แล้วก็ขนาดเล็กแล้วก็อุ้มไปไหนมาไหนได้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะดูสิคะหน้าเขาหน้าหลงใหลไหมคะ
ใช่ครับ จะอ้อนพอประมาณใช่
ค่ะ แล้วสุนัขพันธุ์ปอมที่ว่าแต่ละคือมันมีเฟนซีมี
ครับ
Black Tan แล้วก็ตัวนี้อันนี้อะไรนะคะพี่
อ่าใช่ครับ สีส้มครับ
สีส้ม
ครับก็คือเป็นสี standard
แต่ละสายพันธุ์แต่ละ
แต่ละสายพันธุ์ใช่ครับ
สายพันธุ์นี่แตกต่างกันยังไงอะคะข้อสังเกตของเขาจุดเด่นของแต่ละพันธุ์
ก็คือ ในเรื่องของสีแต่มาตรฐานของเรื่องโครงสร้างลักษณะไม่ว่าจะเป็นขาหน้าขาหลังเรื่องขนอะไรก็คือแบบมาตรฐานสายพันธุ์เดียวกันไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
Black Tan สีส้มหรือแฟนซี
ค่ะ
อืม
มาตรฐานสายพันธุ์ก็ยังเหมือนกันหมด
อ๋อแล้วเรามีค่ะมีวิธีเลี้ยงดูยังไงคะ
ใช่ครับ เลี้ยงดูก็คือแบบว่าการที่ลูกสุนัขแข็งแรงก็คือแบบโปรแกรมการทำวัคซีน
ค่ะ
ใส่ใจในเรื่องของอาหารที่มีคุณภาพ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็แชมพู
อืมค่ะ
ที่อาบน้ำไม่ว่าจะเป็นครีมนวดแชมพูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วอย่าง
อ๋อ
ก็เน้นพิเศษนิดนึง
เขานี่ทานอะไรคะ
ก็เป็นRoyal Canin
อ๋อ
อาจจะเสริมในเรื่องของคอลลาเจนหรือแบบน้ำมัน salmon oil
อ๋อ อื
ค่ะ
พวก Hi-Coat อะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
อ๋อ
พิเศษนิดนึง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่รักสุนัขนะคะไม่ใช่ว่าเราแค่ซื้อไปเลี้ยงแต่เราต้องใส่ใจเขาด้วยค่ะคุณ
ใช่แต่เขา
ใช
ผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการดูแลหรือว่า
ถูก่ต้องค่ะ
ครับ
ที่อยู่อาศัย
ผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับตัวเขาจะต้อง
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คัดนิดนึงอะค่ะเพื่อสุขภาพของน้องหมาของเรานะคะ
จะได้อยู่กับเรานานขึ้นไป
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตพาน้องหมาไปเก็บก่อนดีกว่าค่ะคุณผู้ชมดูเหมือนเขาจะร้อน
อีก
โอเค
เกินไปแล้วค่อยมาสัมภาษณ์ใหม่เนาะพี่เนาะ
ได้ครับผม
ค่ะ
อยากจะให้พี่ชัยแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงนะคะในเรื่องของการให้วัคซีนน้องหมาตั้งแต่เกิดมา1เดือน2เดือน3เดือนมันจะมีวัคซีนอะไรบ้างคะพี่ชัยที่สำคัญสำหรับการเลี้ยงสุนัข
อ๋อก็จะมีสุนัข ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 45 วันก็จะมีการสร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ด้วยการให้ทำพวกวัคซีนอาจจะเป็น
อ๋อ
หัด
ค่ะ
หัด
พาโวก็คือพวกลำไส้อย่างเงี้ยครับฉี่หน
ค่ะ
อื
ูอะไรอย่างเงี้
ม
ค่ะ
ยฮะก็คือแบบสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกสุนัข
อ๋อเพราะบางทีเขาไปกินทานอะไรอย่างนี้
เพื่อ ใช่ครับแล้วก็เข็มแรก45วัน
อ๋อ
ค่ะ
บวกไปอีก15วันเข็ม2
ค่ะ
เข็ม3ก็อีก15วันหลังจากเข็ม 2อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อแบบความสบายใจของเจ้าของฟาร์มแล้วก็ลูกค้าจะได้สุนัขที่สุขภาพ
อ๋อ
สุขภาพแข็ง
ดี
แข็ง
แรง
ใช
แรงครับ
ค่ะ
่
แล้วทีนี้อีกนิดนึงก็สังเกตว่าเวลาเรารับลูกสุนัขไปจะต้องไปถ่ายพยาธิให้เขาเพราะอะไรคะ
อย่างเงี้ย ใช่ครับ ถ่ายพยาธิก็คือแบบว่าคือบางตัวเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะ ในเรื่องอาจจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่ก็คือเขาจะมีโปรแกรมของเขาทำเพื่อแบบว่าอย่างที่บอกก็คือสุขภาพเน้นเรื่องสุขภาพแข็งแรง
เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงหมาสายพันธุ์เราก็ต้องให้ความสำคัญกับ
ใช่ทุกพันธุ์เขาจะทำอย่างนี้หมดคือ
เรื่องสุขภาพเขานิดนึงเนาะ
ครับแล้วก็จะมีสัตวแพทย์ประจำฟาร์มเข้ามาดูแล
อ๋
อ๋อหมายถึงของที่ของ
ใช่
อ
ฟุกปอมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเข้ามาดูแลในเรื่องโปรแกรมของการทำวัคซีน
ค่ะ
ด้วยเป็นพิเศษ ใช่ครับ
ราคาน้องๆเขาตกตอนนี้เท่าไหร่คะ
ราคาใช่ไหม
แต่ละประเภทแต่ละสาย
ในเรื่องของราคา
ใช่
พันธุ์นะพี่
ถ้าเกิดเลี้ยงเล่นก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่15,000
เลี้ยง
15,000
จนถึง
เล่น
เลี้ยงเล่น
สองสาม
15,000ค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าเลี้ยงจริงจังล่ะคะพี่ชัย
สองสามหมื่น ถ้าเกิดแบบว่าแบบไปทำสายพันธุ์หรืออะไรที่มันโอเคก็ประมาณ35,000ขึ้นไป
ค่ะ
ๆลงแบบ
35,000ขึ้นไป
จนถึงห้าหก
แล้วแบบแฟน
แพงที่สุด
หมื่น
พันธุ์แท้อะคะแฟนพันธุ์แท้
ถ้าเกิด ประกวดเลยเหมือนที่อุ้มกันเนี่ยก็
ค่ะเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
คือหลักแสนขึ้นนะครับ
หลักแสนค่ะคุณผู้ชม
หลักแสนเป็นต้นไป
อ่า
แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยก็จะแบบ
15,000 ถึง 100,000
อย่างน้อยก็คือ150,000 ขึ้น
ตัวนี้เหรอคะ
150,000ขึ้นครับ
150,000 ขึ้นค่ะคุณผู้ชม
ประกวดอยู่ ก็คือพวกนี้จะมีการ ดูลักษณะโครงสร้างแล้วว่าการวิ่ง เรื่องอกเรื่องไหล่
งั้นจะให้พี่ชัยบอกสายลักษณะเด่นของเขานิดนึงค่ะ
อืม
จมูกต้องเป็นยังไงหน้าเป็นยังไงตาเป็นยังไงการวิ่งเหยาะๆเป็นยังไงอะค่ะ
ลูกตาต้องแบบ อัลมอนด์อย่างเงี้ยครับโครงสร้าง
อัลมอนด์เป็น
อัลมอนด์
ขาหน้าขาหลัง
เม็ดอย่างเงี้ยเหรอ
ลีลี
ตรงใช่ครับไหล่ไหล่คืนอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
อ
ค่ะ
คือเบื้องต้นนะฮะ
ืม
ค่ะ
ใช่
พี่ชัยคะแล้วที่ฟาร์มของทางฟุกปอมอะค่ะมีการส่งสุนัขเข้าประกวดด้วยหรือเปล่า
ก็มีครับทั้งใน ไทยและต่างประเทศด้วยครับไม่ว่าจะแบบแถบยุโรปหรืออเมริกาลงประกวดก็แบบอาจจะถ้าเกิดขายก็จะมีการขายจำหน่ายช้านิดนึงเพราะว่าดูลักษณะประมาณสัก7-8เดือนเป็นอย่างน้อยเพื่อ
อื ม
ค่ะ
การันตีว่าเขาประกวดจริงๆ
อืม
ไม่ว่าจะเน้นเรื่องโครงสร้างถูกต้องตามสายพันธุ์อะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ครับเขาจะการันตีว่าตัวนี้ประกวดนะแต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงเล่นทั่วไปก็ประมาณ2เดือน
อื
หรือ
ม
อ๋อ
วัคซีนครบอะไรเงี้ยครับตามโปรแกรมใช่ฮะ
ค่ะ
อืมแล้วน้องชื่ออะไรคะ
ตัวนี้บุ้งกี่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับแล้วคะเนี่ย
ตัวนี้ประมาณ7เดือนกว่าครับ
7 เดือนกว่า
ตัวนี้พี่ชัยส่งเข้าประกวดด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ส่งเข้าด้วยครับปลายเดือนนี้ก็จะมีการลงประกวด
อืม 7 เดือน
ใช่ครับ
งั้นก็มั่นใจได้นะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมต้องการจะรีมีสุนัขตัวเล็กๆน่ารักไปวิ่งเล่นในบ้านนะคะให้เป็นเพื่อนคลายเหงาหรือว่าจะ เพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงภายในบ้านให้เรารู้สึกว่ามันมี
ใช่
สมาชิกเนี่ย
สีสัน
สมาชิกใน
ใช่
ในครอบครัวใหม่สักคนหนึ่งก็สามารถมาได้ที่ฟาร์มฟุกปอมแห่งนี้นะ
บ้านเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ ฟุกปอมครับ
ค่ะ
คะ
ใช่ครับ
พี่เขามีให้เลือกตั้งแต่ระดับ 15,000 ถึงแสนขึ้น
แสนเลยค่ะ
<laughs> อย่างบุ้งกีนี่
แสนค่ะ
150,000ค่ะ
อยากให้พี่ชัยค่ะฝากสามคำสำหรับฟาร์มฟุกปอม
อ๋อที่นี่ก็จะแบบว่าขอนแบบไอ้นี่ก็คือแบบแฟนซีสวยครับก็คือสีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะก็
เป็นที่ยอมรับของในไทยและต่างประเทศ
และต่างประเทศค่ะ
ใช่ครับการันตีด้วยผลงานการประกวด
อืม
ใช่ครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะเข้ามาดูน้องหมา
ครับ
ที่ฟาร์มฟุกปอมแห่งนี้ค่ะพี่
ก็ติดต่อได้ที่เบอร์
สามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
086
ค่ะ
ค่ะ
387 9790 ครับ
ค่ะ
ค่ะหรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ
เบอร์โทรข้างล่างค่ะ แล้วถ้าเราจะเดินทางมาล่ะคะพี่ชัยมาอย่างไงคะ
ครับ ก็ เส้นทางนี้
นี่เดี๋ยวน้องอ้อยบอกให้ค่ะคุณผู้ชมพี่ชัยอาจจะไม่คุ้นเคยเส้นทาง
ได้ครับ ใช่ครับ
คุณผู้ชมมาจากเส้นถนน ตลิ่งชันสุพรรณค่ะก็ขับมาเรื่อยๆเลยเข้าวัดลาดประดุกแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็ขับเลยพฤกษา14มานะคะจะเจอคลองหนึ่งคลองค่ะชื่อคลองโต๊ะใหม่คุณผู้ชมข้ามคลองมาแล้วก็ขับ เลียบตามริมคลองมาเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายนะคะเลียบตามริมคลองมาเรื่อยๆนะคะก็จะมีป้ายบอก
ค่ะ
ป้ายใช่ครับบ้านฟลุกปอม
เป็นระยะระยะใช่ไหมคะพี่ชัยว่าเป็นบ้านฟุกปอม
ใช่ครับ
ที่นี่คุณผู้ชมจะได้น้องหมาน่ารักน่ารัก
ค่ะ
ใช
ที่มีทั้ง่ ใบการันตีใบเพชรแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับแวะเวียนเข้ามาเที่ยวดูก่อน
การ ใช่การประกวดของเขาใช่
ตัดสินใจซื้อได้ใช่ครับ
ค่ะ
พี่เขาบอกว่าแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมดูก่อนได้นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่า
ได้
ยังคิดว่ายังไม่ได้ก็กลับไปใหม่แล้วก็กลับมาชอบ
ใช่ชอบก็หิ้วกลับไปอย่างน้อย
ค่อยเอาเขากลับไป
มาก็รู้ว่าเอ้ยดูลักษณะอย่างน้อยแบบพื้นฐานสายพันธุ์ดูแบบไหนอย่างเงี้ย
ค่ะ
อื
ค่ะ
เราก็จะให้
ม
ข้อมูลหรือความรู้ไปใช่ครับ
ข้อมูลไป ค่ะ นอกจากจะได้ความเพลิดเพลินแล้วพี่ก็ให้ความรู้กลับไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชม
ให้พี่วิชัยค่ะเชิญชวน คุณผู้ชมทางบ้านมาเที่ยวฟาร์มฟลุคปอม
ก็สำหรับน้องๆพี่ๆหรือเพื่อนๆที่สนใจในสุนัขพันธุ์นี้ครับ ก็แวะเวียนเข้ามาชมได้ครับไม่ว่าจะเป็นเกรดเลี้ยงเล่นเกรดโชว์เกรดประกวดอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ค่ะ
ยินดีให้คำปรึกษาและก็คำแนะนำได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
นี้ยินดีฮะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วิชัยมากๆเลยค่ะที่
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับเช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้สาระให้ความรู้และพาเยี่ยมชมดูน้องๆนะคะ
อ๋อได้ครับ อ๋อขอบคุณ
ค่ะเป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมถ้าสมมติคุณผู้ชมอยากจะได้น้องหมาซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความน่ารักแล้วก็มีความซื่อสัตย์
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ไปเลี้ยงก็สามารถแวะเวียนมาหาพี่วิชัยได้นะคะที่ฟาร์มผู้ปอมแห่งนี้ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงน้องหมา
ครับยินดีฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเล่นหรือว่าส่งเข้าประกวดนะคะ
กวด
ใช่ครับ
ก็สามารถเข้ามาหาพี่วิชัยได้พี่วิชัยยินดีให้คำแนะนำ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็นิดนึงค่ะคุณผู้ชมถ้าเราจะเลี้ยงสุนัขไม่ว่าจะสายพันธุ์อะไรหรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรนะคะคุณผู้ชมเราจะต้องให้ความใส่ใจเขา
ถูกต้องค่ะ
ดูแลเขาแล้วก็
ค่ะ
รักเขานั่นคือสิ่งสำคัญซึ่งเราจะต้องมีให้กับเขาเหมือนกับเขาเป็นสมาชิกในครอบครัวของเรา
ใช่ค่ะ เพราะเขา ใช่เพราะเขาเป็นหนึ่งชีวิตเล็กๆที่เราต้องดูแลนะคะ
ใช่
ใช่ครับ
ท้ายนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ
เท่แกร่งไม่เหมือนใครต้องแม็กรถจักรยานยนต์เลสซิ่งบอยค่ะ
น้ำดื่มสะอาดปลอดภัยน้ำดื่มวังน้ำทิพย์ค่ะ
ให้สินทรัพย์ราคาสูงดอกเบี้ยต่ำ 1.25% นึกถึงวิศวะโรงรับจำนำค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมที่จะชมรายการของเรารับชมได้ทางไหนคะน้องซีน
ช่อง 7 WCTV ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาค่ะรีรันวันถัดไป 10 โมงเช้าค่ะ
แล้วคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ยังไงคะ
แฟนเพจ Facebook เลยค่ะที่ search ไปคำว่ารายการตามไปดูกับเวิร์ไวค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมสิสถานที่
เที่ยว ร้านอาหาร
ใช่ค่ะ แล้วรายการนั้นได้รับการคัดเลือกจากทางเราแล้วก็ออกรายการคุณผู้ชมจะได้รับอะไรคะ
ค่ะ เสื้อยืดเก๋ๆแบบที่สิกับพี่อ้อยใส่อยู่เลยค่ะ
ถูกต้องค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมหนึ่งตัวสำหรับรายการที่ได้รับการคัดเลือกไปออกอากาศนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ครั้งหน้าวินจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปชิมอะไรยังไงติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะ Racing Boy อะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้อง Racing Boy น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ 1.25% ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
ครั้งหน้าเตรียมตามไปดูกับเวิล์ด วาย ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน พลาดไม่ได้นะครับ